กินเหล้ากับเพื่อนอีกแล้วหรอผ้าฉันยังไม่ได้ซักเลยนะลูกก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อไหร่เธอจะกลับมาสักทีนางชมพู่นั่นแกจะไปไหนไปล้างจานเลยนะจานกองเต็มหลังบ้านเลยแล้วไปเอาไม้กวาดมาทํความสะอาดร้านให้ฉันด้วยแกจะไปไหนนางชมพู่นูจะไปจากที่นี่อย่างเกจะมีเป็นยาไปที่ไหน,นเด็กไม่มีแม่เขาก็จะไปอยู่กับแม่เขาหน่ยเธอเป็นใครฉันเป็นแม่ของชมพู่แล้วก็เป็นเมียเก่าของพี่ไงคะฮะ เมียมีที่ดินวันนี้ฉันจะมารับลูกฉันให้หลุด้นจากคนใจร้ายอย่างพวกคุณคุณเองก็มีลูกเหมือนกันน่าจะนึกถึงจิตใจของเด็กคนนึงบ้างและถ้าลูกคุณโดนกระทําแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไงการลูกอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณจะเอาผู้ชายที่กินแต่เหล้าไม่สนใจลูกเนี่ยแบบนี้มาเป็นข้อของลูกหรอคะเออชมพู่แล้วยายอยู่ที่ไหนอะลูกยายไปบวชชีอยูอ่แล้วตอนนี้เราจะไปอยู่กันที่ไหนล่ะคนะแม่ ขายของออนไลน์เก็บเงินซื้อบ้านใหม่เราได้เงินออนไลได้พอที่จะรับหนูกับยายไปอยู่ด้วยแล้วจริงเหรอแม่ป่ะเราไปหายใจกันนะกลับมาแล้วนด,ดาลูกพ่อเอออะไรวะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกฉันไม่อยากให้ลูกฉันมีพ่อขี้เลาแบบแกเอาลูกมาลูกฉันฉันเลี้ยงเองได้เฮ้ยแล้วฉันจะไปอยู่ไหนล่ะออ เแล้วพี่นิวปนกล่ะโอ๊ยตกใจหมดมีอะไรแสมปนก,กินข้าวว่าจะแอบไปนหนีผลสักหน่อยเมื่อเช้าตื่นสาย งนะพี่พีทำอะไรอะ่ะเอาไปทำอะไราับหนู ของหมดเยอะเลยไปเอาของมาเติมหน้าร้านหน่อยนะรับแซ่บค่ะน,นี่ก็หมดนี่ก็หมดตัวนี้ด้วยท้องไม่ไหวเลยโอ๊ยรถเข็นไปไหนหมดนี่เข็นดีเลยโอ้ย,อยได้ องเติมของฮะใครทําเนี่ยพี่นิวเกเนี้วฝั่งหลอสบายไหมคะป้านกสบายถ้าวันไหนปน้านกเหนื่อยหนูจะนวดให้ทุกวันเลยค่ะ,ะดีมากเลยเนิวเอาลูกเอาตังไปก,นกินขนมโอ๊ยปมดข้อป้านกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้แม่ดูพี่นิวดิมันจบป้านกละมันลงให้ตังจนยี่สิบ อย่างไอ้นิวหรอต้องเจอพี่ไปนิวพี่ชักกทนไม่ไหวกับแกแล้วนะมาดิจับอะไรเออเด็กอยู่อย่าได้20หรอพี่เขาให้เอาไปเลย20ประจบแบบแกต้องเจอฉันหน้าสีสวยอย่างแกปล่อยให้เป็นรอยสิวได้ไงเนี่ยใช้ซะพิริก้าดาร์กอนบัสกายเจลช่วยลดรอยสิวลดรอยแผลเป็นได้ด้วย เราจะหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะตอ,อนพรุ่งนี้ไงแม่พรุ่งนี้มีแคมเปนเวนส์เดย์ซ u p เ r อร์ดแค่เข้าไปในไลฟ์ปนกนะได้ส่วนลดแล้วพรุ่งนี้เป็นวัร์สี่พุ่จะถึงเที่ยงคืนเลยนะน้องตัวนี้พี่แกะดูได้ไหมพี่อยากดูสีข้างในน่ะตัวนี้แกะไม่ได้ค่ะลูกค้านพี่จะเอาอยู่แต่พี่แค่อยากดูสีข้างในเฉยๆพี่จะเอาอยู่ไหมคะใช่พี่จะเอาแต่พี่แค่อยากดูสี่อน มีเช่นกูสีนี้แหละที่อยากได้เอานี้แหละเอานี้แหละค่ะมีชิ้นยัไรนะคะเห็นด้วยด้วยเพื่อนเพื่ออ่ะเอาอันนี้ตัวนั้นแก่แล้วไม่เอาหรอกมันก็อันเดียวกันพี่ก็ต้องเอาตัวนี้ที่แก่สิคะก็พี่าะพี่อยาจะเป็นของขวัญมาถึงให้เพื่อนถ้ามันมีรอยแก่แล้วก็ว่าเอาอันเก่าไปเข่านี้สิไม่ได้นะคะแล้วอันที่แกะคือมาเอาก็กลับไปใส่ก่อนแล้วก็ไปวางขายที่เดิมสิเร็วๆพี่รีบ ไม่หวอ้าวว่าไงน้องนิวเป็นอะไรคะไม่สบายหรออืมเมื่อคืนพี่ไปปาร์ตี้มาดึกเลยไปปาร์ตี้ไปปาร์ตี้ยันเช้าเลยล้วได้นอนไหมเนี่ยโอ้ไม่นี่นอนหน้าก็โทมอยู่เนี่ยตันนี้ไปใช้เลยสีจนันมอยเจไอไรเซอร์ว่าเลเชลตัวนี้จะช่วยกู้ผิวให้ผิวฉ่าไปทาตอนนี้เลยเดี๋ยวจะหนีบผมให้ด้วยเนี่ยผมฟูโอ๊ยคืเอเมาไล่ นอนบบไร,รังอ่ะพัากาศกร็เย็นด้วยช่วงนี้นอนแบบไรลังนง่ะนอนแบบเครื่องสำปางด้วยเครื่องหนีบซุป,ปบีกับสีจันควันมีติดบ้านนะคะเละ็บเนี้ยถึงวันที่จะต้องเช็ควันหมดอายุของสินค้าแล้วนะตัวไหนที่มันน้อยกว่าหนึ่งปีให้เอาไปไว้บนโต๊ะพี่รับเซฟครับพี่หมวยคะพวกนี้มันหมดอายุเดือนหนึ่งปีหน้าคะ่ะทำยังไงดีอ่ะเราถึงจะไม่ลืม ถ้าลืมแล้วหมดอายุไปนี่เสียดายแย่เลยนะเนี่ยอ๋อพี่รู้แล้วว่าจะทํายังไงไปเอาอุปกรณ์กัน,กนปะติดเทปไปที่หน้ากล่องเราก็เขียนวันหมดอายุลงไปแบบนี้แล้วก็เอามาวางไว้บนชั้นพอวันหมดอายุอยู่หน้ากล่องแบบนี้เราจะได้ไม่ลืมไงจ้าอีกสามเดือนเราจะมาดูกันอีกทีนะถ้ามันขายไม่ออกเราจะทําการเซลล์ตัวไหนนะอ๋อตัวนี้ไงที่ลูกค้าสั่ง ที่หมวยคะหนูว่าวิธีนี้มันไม่เวิร์กเออทำไงดีอ่ะเุ้ยนิวน้ำม,มาพะพร้าวปั่นแสวโอวคาโดโคตรน่ากินเลยอ่ะกินไหมแก้วเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบบาทเองอืมแพงจังเลยอ่ะอุย้ยน้ำมพะพร้าวปั่นหรอใช่ค่ะป้าโน้ตุ้ยอยากกินอ่ะสั่งเลยสั่งเลยเอามาพาะพร้าวปั่นโอโวคาโดแก้วเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบเนาะใช่ค่ะนิวกริงไหมอ้าวกินข้าวก็โน้ต้องจะเลี้ยงเหรอคะคนละครึ่ง ไรคนละครึ่งก็คนละสามสิบห้าบาทแบ่งกันกินคนละครึ่งงงตรงไหนอ,อ่ะเออสั่งเลยไหมคะพี่เออสั่งเลยสั่งเลยนะนิวนะสั่งเลยนะเลยนาะเออนิวไม่ค่อยหิวอะค่ะปนโน <c oughs> วันนี้เหมือนจะไม่สบายกินน้ำเย็นไม่ได้เอา้าวปวดกินเลย ครับนะครับมีแฟนหรือยังเอยขอเบอร์ได้ค่ะนิวไปกินข้าวด้วยกันนะครับคเ่นเต้แเฮ้ยตัวนี้จะนนิวเป็นแฟนท็อปเหรอ ้นี้แม่จะไปดูหนังกับเรานะไปกันเถอะแม่อยากดูหนังละเธอไปนั่งหลังฉันจะนั่งหน้ากับพูกฉันท็อปเราหยุดงานแล้วันน่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวโทรบอกแม่ไปนึเนี่ยจัดกระเป๋าไว้รอเลยนะท็อปตั้งแต่คบกันมาแหละเรายังไม่เคยไปไหนกันสองคนเลยนะไปไหนเธอก็พาแม่ไปด้วยก็ผมมีแม่แค่คนเดียวไปไหนผมก็อยากพาแม่ไปด้วยแต่เราไม่อยากให้แม่เธอไปไงคุณพูดแบบนี้คุณไม่รักแม่ผมหรอแล้วคุณเคยถาม แต่รักใช่นะรูบแบบนี้ไม่ทำได้ไงหนูนิวมีแม่แค่วันเดียวรัไกไม่ได้ก็เลิกไปเลย